สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมี Mazda สองนะครับคันนี้เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปเอารถอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับผมครับ Mazda สองนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับสภาพสวยๆนะครับใครสนใจนะครับผมโทรสอบถามมาได้เลยนะครับคุยรายละเอียดราคานะครับผมโทรหาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลให้นะครับผม คันนี้นะครับสภาพเดิมๆหน้าหลังเดิมๆไม่เคยชนนะครับผม ครับ คันนี้ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นตัวรองท็อปนะครับในปี สองพันสิบห้า นะครับสภาพสวยงามเลยนะครับผมครับ ตัวนี้ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ ประเด็นครับผมอยู่ที่เลขไมล์นะครับเลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผมคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับสภาพเบาะสวยงามนะครับผมครับสภาพเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับ Mazda สองนะครับผมตัวนี้เป็น skyactive Technology นะครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวเต็มอีก คลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ขอถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ